สบายดีพี่น้อง สบายดี เอฟ ซี ทุกท่านพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายเงิงเด้อพี่น้องเด้อยามเช้าพี่น้อง <coughs> พระเจ้ามื้อนี้ฝนสิมาฮอดพี่น้อง รถเขาเจ้ามาเอางัวพี่น้อง ยายเขียวสิขายพี่น้องเอ้ย ได้จักโตแหละ เอาออกแปดพี่น้อง
แดงยังไม่ได้คอก
เออไม่เรื่องนี้เนาะ
แดงกับลูก
เธอได้เจ้าเมื่อเบิดแปดโตน
โอ้
อันนี้เท่าไหร่
เกี่ยว
ไรว่าสมาเก่งถ้ามาผู้เดียว รถหม้อกับทุกระบบจบที่เมียอีกแล้ว ไล่ขึ้นแล้วว่ามันจะมาสิขึ้น มันก็มีการลบอีกสวบสวบอีกมันก็เด้
เงาเขาเงาเขา
แปดตัวพี่น้องในราคาสองหมื่นเก้าพัน บาทพี่น้อง งัวแปดตัวได้สองหมื่นเก้าพันพี่น้อง สวบสวบหมอ โอ้ย โอ้ย บ่ได้จักเถื่อดอก
เอาแต่ละมาก่อน ก่อนนะ
ควันเข้ามาเลย ที่เอางัวขึ้นรถพี่น้อง ก็เจ้าเคยซื้อเคยขายเนาะ เรามาเตะจ้ะเด้อ ลัดคอกใจลัดหนาคอก อืม อันนี้แม่มันได้พี่น้องแม่ใหญ่ แปดตัวสองหมื่นเก้าพี่น้องว่าถือหรือแพงพี่น้อง พอมายืนอยู่ปากคอกนะแม่เขาสิเขาเอางัวนั่น พี่น้องว่าถือหรือแพง แปดตัว
จะเลิกมา เราเมื่อไรเออ
สองหมื่นเก้า บ่แม่นตายเด้อพี่น้องมันบ่อยากขึ้นรถแล้วมันได้นอน มาขวาดขี้ดินใส่กุยแล้วงัวตัวนี้ หาก็ได้ขึ้นรถสามตัวพี่น้องตัวที่สี่ อัดประตู อัดประตู โอ้ย
มันจะบ่ย่างลงอ่ะ
หูขนาด เสียงขึ้นน้ำข่ายว่าไงงัวตัวมันนอนมันน่ะ มันขึ้นรถบ่ได้ โอ้ย
สู้ชีวิตขนาดเนาะพี่น้อง
แม่
หัวจับ
มึงเออ
เสียเขามันสุดเลย มันอะไรบ่ได้มันดึงบ่ได้หรอก ห่วงขนาดไปนอน ดิ่งได้อยากดิ่งอะไร จะกินอยู่ในจาน
นี่คือว่าแล้ว
ไปทางไหนบ้าง
นี่คือเด็กเออ
ไป
มึงดูพี่น้อง งัวแปดโตวสองหมื่นเก้า
เอ๊ะ มันสิดึงมันนั่นนี่นะงัวน่ะฉลาดขนาด
เป็นงัวเป็นราคาได้หลายกว่านี้พี่น้องเอ้ย
อาจจะขึ้นดึงจะเจ้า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 ขึ้น
ในรถนะสี่อันนี้ตัวที่หา
เฮาอยู่รถรถ
อยู่คอกเรือสาม
พ่อพ่อ นี่
มันขึ้นรถรถ
พ่อมาจับใหม่นี่ ห้ามใหม่คือรถนี่
งัวเป็นราคานะพี่น้องลูกกับแม่มันก็เป็นหมื่นหรือว่าพื้นมานะ
อย่าดึงน้ำเนื้อ อ่ะดึงดึงดึง
อันนี้งัวมันหักบ่เป็นราคานะ
ไปบุญ
มันมาย่างยังวะ
ตอนเขาพี่ระบบวะตอนเขานี่ระบบ เอาเด้อ
หาม มันบ่ขึ้นตัวนี้
หามไป เออจะเอาสนใหม่จะงัดทางเออสนใหม่ทั้งมือจะนะ
เดี๋ยวสิไปรีวิวเบิ่งไกลๆพี่น้อง
เราเราการเรียกกันแล้ว
ตอนนี้ก็ได้สองสี่ก็ได้หาตัว
ที่โชว์เฉพาะมัน
ยังลูกมันกับตัวห้ามอีกสามตัวพี่น้อง
มาอยู่มันจะคุ้ม
โอ้ย
อืม
บึ้ดหนึ่งอย่างหนึ่งอย่างหนึ่งได้เป็นลูก
ลูกมันป้ามันนอนอยู่แล้วนี่เป็นไง เอาหน่อยโน่นคือรถ
ทำแห้งก่อน
ยังลูกมันพี่น้อง
ลูกก็เหนียวมึงสิก่อน
ต้นน่ะนอนอยู่ มันบ่ได้เป็นหยังหรอกพี่น้องแต่มันบ่อยากลุก
ว่าว่าเอาแมงวัดก่อน มันเตะเอากับเอาว่าตัวไปเลย
นะลูกมันมัน แต่ว่าเงินนะเขาเจ้าจ่ายนำแม่เขียวเรียบร้อยแล้วพี่น้อง
มันไปดัง
มันยืนแล้วบ่ยัง
พูดว่าอะไร ลูกมันอะไร
ตัวนี้ลูกมันพี่น้องน้อยกว่าหมู่หมอนี่ หกโตแล้วพี่น้อง อยู่ในรถนะ คิดว่าเช้าขึ้นง่ายบ่ได้ง่ายจักดี เจ้าอยู่เป็นชั่วโมงอะ อืมเหลือสอง
เพื่อนกระด้างเขาวิ่งต้องประกอบเลยเนาะ อ้าวครึ่งกรึบไปเลย
แปดโตขึ้นเบิดแล้วเด้พี่น้องงัวแปดโตมันขายคือตะกี้เนาะโอ้ บ่แม่นได้สี่ห้าหมื่นพู้นบ่ มันบ่เป็นราคาคุมื้อนี้ คือกระถึกอยู่
เดี๋ยว
มันได้สบายกว่าหมู่มันนอนเฉยมันเฮ็ด บ่ได้ยืน
หมูที่ตายไปแหละ หมูที่ตลอดแหละที่ตายเลย อ้าวนี่เนาะ เอาไปจับเสือข้างในครับ จับง่วง ต้องเฮียนเฮียนครับ เฮียนดูกัน เรื่องมันก่อน
สองตัวนอน
นอนรถ
เท่เนาะบ้าน
เท่แล้ว เราก็เนาะ
แปดโต แปดโต
เอาลูกจะเก่าพ่อ
นายโลดนะ
เจ้าพงที่ว่าน่ะ
ยังว่ายามใดยังว่าจะออกจากตลาดได้ เอาไปเกินตลาด
ขายงัวไปเท่าตัวนี้ ต้องงัวไป
ในรถนี่คันแม่นงัวเป็นราคาก็ได้หลายเติบอยู่เนาะพ่อ มันบ่เป็นราคา
มันมีตลาดงัวไทยมันถือกว่างัวลาวนี่ มันมีราคาครับ
อืม
เออ
กล้วยไทยก็ถือกล้วยอีกว่านี่กล้วยลาวขายบ่ได้เขาบ่รับซื้อเลยนะอยู่ตลาดก็ยังบ่ซื้อเลย ตอน พาสมมุติอันตลาดกล้วยไทยอันขึ้นยับขึ้นแล้วก็เฮาก็ตลาดเฮามันก็ ปกติ ขายง่าย
บ่เต็มรถคือเขาว่าอีหลี
บ่ยอมลูกเนาะนี่นะ
อืมนอน
จบส่ำนี้พี่น้องเอ้ยงัวราคาสองหมื่นเก้าแปดตัว
เจ็บเป็นมือไม่ดึงงอเป็นเดือนหลังมือชื่อ เจ็บมือ มันหมุนนะจันของ
ลาคลิปพี่น้อง เบาไปอีก เบาไปอีกแปด ไปเฮ้ยไปต่อเฮา